กดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เป็นน้ำมันจักรนะครับ thermofuse ก็อาจจะขาดได้นะครับ หมุนแรงปกตินะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นายคอม DIY จะพามาซ่อมพัดลมเครื่องนี้นะครับยี่ห้อชาร์ปใบพัดสิบแปดนิ้วนะครับ อาการเสียของพัดลมเครื่องนี้ก็คือมันหมุนช้าออกตัวช้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กทดสอบอาการเสียให้ดูก่อนนะครับ กดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ออกตัวช้าหมุนช้านะครับ ต่อไปลองกดสวิตช์เบอร์สองนะครับ ก็ช้าเหมือนกันเลยนะครับ เบอร์สองเนี่ยมันจะแรงกว่านี้นะครับ สุดท้ายครับสวิตช์เบอร์สามนะครับ นี่ครับเบอร์สามก็แรงได้เท่านี้นะครับ แรงเท่าเบอร์หนึ่งเลย สาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากแกนของมอเตอร์พัดลมฝืดนะครับ หรือว่า capacitor เสื่อมค่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คซ่อมดูนะครับ ก็ก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยให้เราถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ นี่เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราถอดตะแกรงหน้าของพัดลมมาก่อนนะครับ ตะแกรงเนี่ยมันจะมีที่ล็อกตะแกรงตรงนี้นะครับ ก็ดึงลงครับ อ่า แล้วก็ถอดตะแกรงออกมาเลยครับ นี่นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ถอดออกมาได้เลยแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราลองหมุนใบพัดลมดูนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่าแกนมอเตอร์เนี่ยมันฝืดหรือไม่นะครับ หมุนเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ลื่นดีนะครับ แกนมอเตอร์ แกนไม่ฝืดนั่นเองนะครับ อ่าหมุนอีกครั้งครับ ไม่ฝืดนะครับ ก็แสดงว่าระบบกลไกเนี่ยปกตินะครับ เป็นระบบ boost เนี่ย เวลาเราเปลี่ยน capacitor เนี่ยต้องหยอดน้ำมันด้วยนะครับ เป็นน้ำมันจักรนะครับ ถอดฝาครอบด้านหลังออกเพื่อทำการเปลี่ยน capacitor นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะขันน็อตเอาฝาครอบมอเตอร์เนี่ยออกมานะครับ ตัวดึงล็อกกระปุกดึงทรายเนี่ยออกมาก่อนนะครับ อ่ายี่ห้อนี้รุ่นนี้มันไม่มีน็อตนะครับ ก็ใช้แรงดึงนิดนึงนะครับ ครับนี่คือดึงขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม DIY นะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตฝาครอบมอเตอร์ได้เลยนะครับ เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ ระวังหายนะครับ ก็ใช้นิ้วครับ เข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันออก นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมกล่องสีเทาๆเนี่ย ก็คือตัว capacitor เองนะครับ อ่าเราก็มาดูค่านะครับว่าค่าของ capa ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ไปซื้ออะไรถูกนั่นเองนะครับ ผมซูมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ค่า หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัด บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย โวลต์ เอ ซี ห้าสิบ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็เวลาเราไปซื้อเนี่ยก็ซื้อค่าเดิมมันดีสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัด โวลต์สูงกว่าได้นะครับ แต่อย่าต่ำกว่านะครับ ขันน็อตเอา capacitor มาเลยนะครับ น็อตอยู่ตัวตรงนี้นะครับ น็อต capacitor เนี่ยมันใช้ร่วมกับไอ้กระปุกดึงสายตรงนี้นะครับ cable tie อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับก็ตัดออกเลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะเปลี่ยน capacitor นะครับ ผมจะหยอดน้ำมันที่ bush ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องขันเปิดฝาครอบชุดกระปุกฟังสายมาก่อนนะครับ นี่ครับออกมาเลย ต้องระวังที่ไอตัวแกนด้วยนะครับ มันจะมีลูกปืนนะครับ ถ้าเราไม่กดลงก่อนเนี่ยมันจะเด้งออกมาได้นะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำมันจักรนะครับ มันสามารถใช้กับไอพัดลมได้นะครับ ผมใส่สลิงไว้นะครับ เพื่อจะได้ฉีดง่ายๆนะครับ ผมฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราหมุนครับ ฉีดไปแล้วก็หมุน ก็เอาฝาครอบชุดกระปุกฟังสายเนี่ยใส่กลับที่เดิม เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาเปลี่ยน capacitor นะครับ ก็ผมได้ซื้อมาแล้วนะครับ ค่า หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไอ้ capacitor นะครับ เราจะซื้อมาต่อง่ายๆนะครับ ก็ควรซื้อที่มันมีสายออกจาก capacitor เลยนะครับ มันจะมีอีกแบบนะครับที่เราต้องบัดกรีก็คือแบบนี้นะครับ มันก็จะยุ่งยากอีกนะครับ อันเนี้ยเราซื้อมาต่อสายพันเทปดำได้เลยนะครับ หรือจะใช้ท่อหดก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับ จะง่ายกว่านะครับสำหรับใครที่อยากลองทำเองนะครับ ผมจะวัดค่าฟารัดดูนะครับ ระหว่าง capacitor ตัวใหม่เนี่ยกับ capacitor ตัวเก่านะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับทำไมแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันถึงหมุนช้าทำไมแบบนี้มันใช้ได้ปกตินะครับ วัดดูว่าค่าจะใกล้เคียงกับ หนึ่งจุดแปด ไมโครไหมนะครับ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดแปด นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะวัด capacitor ตัวเดิมดูนะครับว่าค่า หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่นะครับ ถึงทำให้พัดลมหมุนช้านะครับ ก็คีบวัดไปครับ เห็นไหมครับ ค่าขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ไมโครฟารัดนะครับ หนึ่ง ไมโครฟารัดเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับ capacitor ตัวใหม่นะครับ ก็ติดตั้งจุดเดิมมันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวเดิมเนี่ยมันดัดตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาฝาครอบมอเตอร์ใส่เนี่ยมันจะได้ใส่ได้นะครับเราก็ดัดเลยครับ การต่อสาย capacitor พัดลมนะครับ capacitor เนี่ยมันจะมีสายออกมาสองเส้นใช่ไหมครับ ต่อสลับกันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟบ้านนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ตัดสายเอา capacitor ตัวเดิมเนี่ยออกนะครับ ก็ตัดใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่า capacitor ตัวนี้ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่า โอเคครับ ก็ปลอกสายไฟเลยนะครับ อ่า นี่ครับ เวลาเราต่อสายเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ อย่าให้จุดต่อสายอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ตัดสายไฟสั้นหนึ่งเส้น ยาวหนึ่งเส้นนะครับ แล้วเราก็เอาสั้นเนี่ยมาคู่กับยาวนะครับ แล้วก็ยาวเนี่ยมาคู่กับสั้นตรงนี้นะครับ จุดต่อสายเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันแล้วนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ท่อหดแทนเทปดำนะครับ เพราะว่ามันรวดเร็วกว่านะครับ
ใส่ทั้งหมดไปก่อนนะครับ แบบนี้ครับ
ทำการต่อสายไฟเลยนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ครีมย้ำอีกก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีครีมเหมือนผมเนี่ยก็ใช้บริเวณส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ของกรรไกรนะครับ อีกสายก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ใครมีเทปดำเนี่ยก็พันเทปดำเลยนะครับ ผมจะเอาท่อหดสอดใส่ครับ อีกเส้นก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อย ผมต่อสาย capacitor ตัวใหม่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะลองเสียบปลั๊กพัดลมทดสอบดูนะครับ อ่าผมกดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะออกตัวเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ แรงเลยเห็นไหมครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ต่อไปเบอร์สองครับ โอเคครับ สุดท้ายเบอร์สามนะครับ แบบนี้ก็ปกติแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือผมจะหยอดน้ำมันนะครับ บริเวณบูชด้านหน้าอีกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดไอ้ใบพัดออกมาก่อนนะครับ แต่อย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ วิธีการที่เราจะเอาใบพัดลมออกนะครับ ให้เราหมุนที่ล็อกใบพัดเนี่ยไปด้านขวานะครับ ก็คือขันออกนะครับ มันจะสลับกับที่เราขันน็อตปกตินะครับ ขันไปด้านขวาครับ เห็นไหมครับ ออกแล้วนะครับ เอาใบพัดออกมาครับ ถ้ามีเส้นด้ายเส้นผมพันแบบนี้ครับ ก็เอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปที่บูชตรงนี้นะครับ มอเตอร์พัดลมนะครับ กลไกเนี่ยมันจะมีสองระบบก็คือระบบที่ใช้บูชนะครับ แล้วก็ใช้ลูกปืนนะครับ ไอ้แบบใช้ลูกปืนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหยอดนะครับ นะครับ ฉีดแล้วก็หมุนนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มลื่นนะครับ ลื่นกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ผมจะเป่าฝุ่นมอเตอร์พัดลมด้วยนะครับ ถ้าฝุ่นเกาะมอเตอร์เยอะนะครับ มันก็จะร้อนนะครับ มอเตอร์เนี่ย thermofuse ก็อาจจะขาดได้นะครับ เมื่อกี้ผมไปเป่าฝุ่นมาเนี่ย มอเตอร์ก็สะอาดขึ้นนะครับ ไม่มีหยากไย่ไม่มีฝุ่นนะครับ ยืดอายุการใช้งานมอเตอร์นะครับ ต่อไปก็ฝาครอบมอเตอร์เนี่ย มาใส่กลับที่เดิมนะครับ มันจะมีร่องสลักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ขันน็อตยึดฝาครอบมอเตอร์เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เอาตัวดึงล็อกกระปุกดึงสายเนี่ยมาใส่ที่เดิมนะครับ ใส่แล้วก็หมุนนะครับ ดึงขึ้นครับ ทดสอบ โอเคครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เอาใบพัดลมมาใส่กลับที่เดิมนะครับ ใบพัดลมเนี่ยมันจะมีร่องสลักตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสลักตรงนี้นะครับ นะครับ โอเคครับจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ที่ล็อกใบพัดนะครับ ตอนขันออกเนี่ยเราขันไปด้านขวานะครับ อันนี้เราขันเข้าขันไปทางซ้ายนะครับ มันจะตรงข้ามกับที่เราขันน็อตนะครับ นะครับ ขันไปทางซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ แล้วก็ล็อกครับ โอเคครับ สุดท้ายก็เอาตะแกรงด้านหน้าเนี่ยมาใส่กลับที่เดิมนะครับ มาดูจุดให้มันกลางๆนะครับ นี่ครับ อะไรเย็นๆเนี่ยเอามาติดกองหรือเปล่าครับ นี่ครับ เราก็ล็อกเลยครับ เรียบร้อยครับ มาทดสอบพัดลมเครื่องนี้หลังการซ่อมนะครับ เปลี่ยน capacitor ไปนั่นเองนะครับผมจะเสียบปลั๊กนะครับ กดเปิดสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วสังเกตจังหวะในการออกตัวดีๆครับ มันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ เปิดครับเบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะออกตัวเร็วกว่าเดิมนะครับ แล้วก็หมุนแรงปกตินะครับ โอเคเลยครับเบอร์หนึ่ง ต่อไปครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สองก็ แรงนะครับปกตินะครับ สุดท้ายครับเบอร์สามนะครับ แรงเย็นสบายเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาซ่อมพัดลมหมุนช้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม DIY นะครับ สำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ